สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 15 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองคือ 6 กับ 2 นะคะ ก็ 40 41 42 46 47 48 70 71 73 76 79 3 ตัวก็ 471 426 648 แล้วก็ 926 เนาะจับคู่ก็ 4 2 2 4 4 6 6 4 4 7 7 4 7 2 2 7 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ 6 กับ 4 9 กับ 7 นะคะ ก็ 6 0 6 1 6 2 6 4 6 7 6 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 9 6 4 7 9 6 4 7 แล้วก็ 4 9 6 4 6 2 จับคู่ก็ 6 4 4 6 6 7 7 6 7 9 9 7 4 7 7 4 เนาะต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 4 กับ 9 นะคะ ก็ 8 0 8 1 8 4 8 5 8 6 8 9 นะ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 อย่าลืมเบิ้ล 1 1 เด้อ 8 1 5 1 4 9 4 9 8 นะคะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 4 4 8 8 9 9 8 1 9 9 1 นะคะ ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 3 1 กับ 0 9 0 9 1 9 3 9 6 9 7 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 9 3 1 0 3 1 2 9 3 แล้วก็ 6 9 3 นะคะ จับคู่ก็ 9 0 0 9 9 3 3 9 1 0 0 1 1 3 3 1 นะ เมื่อวานนี้พิเศษมาเข้า VIP 3 ตัวตรงๆเลยเด้อ คนไหนที่ติดตามก็ยินดีด้วยนะ จับคู่ทั้ง 4 แนวทางนี้นะคะ แล้วก็ซื้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ จับคู่ซื้อเอาเด้อถึงไม่เปลืองเงิน